สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอาหมวกมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะผมมีหมวกอยู่2ใบนะ ก็คือมีใบนี้อีกใบหนึ่ง นี่ แล้วก็ใบนี้ แต่ว่าวันนี้จะเอาใบนี้มาให้ดูก่อน เพราะว่าใบนี้ เป็นใบพิเศษนะครับ ถือว่าเป็นใบพิเศษมากที่ทาง New Era ทำออกมานะครับ แต่ถามว่าขายดีไหม อาจจะขายไม่ดีนะ อันนี้พูดตรงๆนะ ขายไม่ค่อยดี แต่มันเป็นคอลเลกชันที่ควรน่าสะสมใบนี้นะ เรามาดูกันนะครับ ก็คือแพ็กเกจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ใส่ถุงมานะครับ ตัวนี้จะขายเฉพาะเว็บไซต์ New Era เท่านั้น ที่ญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจนะ ว่ามีขายหรือเปล่า แต่ตัวนี้ขายที่อเมริกานะครับ เขาออกมาอยู่3แบบ 3แบบนะ3แบบ3สี แต่ตัวนี้คือตัวที่ท็อปที่สุด ตัวท็อปยังไงก็คือว่า เรามาดูกันว่ามันท็อปยังไงนะครับ ในลักษณะของหมวกใบนี้เนี่ย จะเป็นโทนสีดำล้วน ดำล้วนๆเลยนะ แต่มันจะมีจุดเด่นของมันอยู่นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันครับ ก็ หมวกใบนี้นะครับ เป็นโทนดำล้วนๆนะ แต่ก็จะมีลวดลายแล้วก็มีพินนะครับที่เป็นตัวพิเศษสำหรับหมวกใบนี้นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ว่า ทาง New Era ได้จัดทำ ในวัน New Era Day นะครับ ซึ่งออกมา3ใบอย่างที่ผมบอกเนาะ ก็ New Era Day เนี่ยในปีที่แล้ว หรือปีก่อนๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าปีก่อนมีหรือเปล่านะแต่ปีที่แล้วไม่มีนะครับไม่ได้บอกว่าเอ้ยปีนี้ New Era Day จะออกอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับแต่ปีนี้มีการประกาศว่า New Era Day เฮ้ยมันมีด้วยเหรอ New Era Day นะครับ โอเคเรามาดูตรงสติกเกอร์กันสักนิดหนึ่งนะ ในสติกเกอร์เนี่ย จะเห็นว่าตัวนี้มันคือรุ่น 5950 ใช่ไหม 5950 ก็คือเป็นปีกตรงนะครับแล้วก็เป็นแบบ fit fit ก็คือไม่สามารถปรับไซส์ได้ก็คือ fit size นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ทำไมผมถึงมาพูดเรื่องสติกเกอร์ตัวนี้ สติกเกอร์ตัวนี้ ทาง New Era เนี่ย ถือว่ารุ่นนี้ ไอ้5950 เนี่ยเป็นตัวรุ่นท็อปสุดของหมวก New Era นะครับ จะเป็นหมวกปีกตรงนี่แหละแล้วก็เป็นแบบฟิตนะครับ เขาก็เลยตั้งวันขึ้นมาว่า New Era Day New Era Day เกิดขึ้นในวันที่ 9 เดือนเมษนะครับ เมษก็คือพฤษภานั่นเองนะครับ พฤษภาในภาษาอังกฤษ พอมาเป็นตัวเลข ใช่ไหมมันกลายเป็นเดือน 5 ถูกไหม แต่ ถ้าบ้านเราเนี่ยเราจะเขียนว่าวันเดือนปี แต่ว่าทางอเมริกาเนี่ยจะเขียนว่าเดือนวันปีนะครับเดือนวันปีก็คือเดือน 5 วันที่ 9 นั่นเองนะครับ เดือน 5 วันที่ 9 ก็คือ เดือนเมษวันที่ 9 ในปี 2022 ปีนี้นะครับเป็น New Era Day นะ ก็เลยเกิดหมวกใบนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็เขาจะเน้นอย่างนี้เลยนะ จะเห็นว่าเขียนตัววัดเนี่ย New นะครับ New แล้วก็ Era เป็นตัวเขียนแบบนี้ จะเห็นจุดหลักๆก็คือพินนั่นเองนะครับ พินมีด้วยกันอยู่4ตัวนะ ตัวนี้ไม่มีขายที่ไหนนะครับพินตัวนี้นะถูกทำออกมารุ่นนี้โดยเฉพาะเลย พินตัวแรกนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้เป็นรูปโลกเลย แล้วก็ใส่หมวกนะครับหมวก New Era นะ ตัวที่2นะครับ เป็น New Era ตัวนี้ Anniversary นะครับก็คือครบ100 ปีเขาเนาะ ส่วนตัวนี้ ก็เป็นพินในลักษณะพิเศษนะตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ คือ3ตัวนี้ยังไม่เคยเห็นไหนมาก่อนนะ อีกตัวหนึ่งนะครับนี่เลยก็คือ The 5950 นั่นเอง นี่ครับคือลักษณะพิเศษของหมวกใบนี้นะครับก็คือมีพินพิเศษถึง4ตัวตัวนี้ไม่มีขายที่ไหนแน่นอน นี่ครับมาดูด้านซ้ายกันสักหน่อยนะเมื่อกี้ด้านขวาลืมบอกไป อันนี้คือด้านซ้ายนะครับก็มีโลโก้ New Era นะครับปักสีขาวนะ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นหมวก ดำๆล้วนๆ ปีกหมวกก็ดำนะครับด้านบนนี่นะดำส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ดำนะ นี่เลย ดำเหมือนกัน เวลาคุณใส่ก็จะเน้นเป็น หันแบบยังไงอะ เขาจะใส่ด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้จะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่า จะบิดแบบเฉียงๆอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย ก็แล้วแต่นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เขาถูกออกแบบมาให้เน้นในลักษณะแบบด้านข้างนะครับ ส่วนปีกหมวกด้านใต้นะ ปกติเราจะมีสติ๊กเกอร์ใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ได้ถูก ยังไงร่วมกับ ลิขสิทธิ์ประเภท อื่นๆ ก็คือเป็นเฉพาะ New Era นะครับ ก็เลยจะไม่มีสติ๊กเกอร์ NBA MLB อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มี ก็เลยจะเป็นล้วนๆอย่างนี้นะครับ ปีกใต้หมวกเนี่ยเป็นสีเขียว ก็ตัวนี้นะครับผมซื้ออยู่ที่ราคาเห็นไหม 65.99 ถือว่าแพงมากนะครับ แพงเพราะในตัวของ pin ที่เราได้มาเนาะ ส่วนตัว support นะครับ ตัวด้านใต้นี้ support นี้จะเป็นสีดำแล้วก็ตัวแถบนะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้นะ ก็คือปกตินะครับ เป็นรุ่นของ 5950 เนาะ แล้วก็ตัวหมุดตรงกลางเป็นสีเงินล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรนะ แล้วแท็กตัวนี้ป้ายตัวนี้มาแค่2ป้ายนะครับ ป้ายอื่นไม่มีนะ ต้องมีแค่2ป้ายนะ ก็คือมีป้าย New Era กับป้ายไซส์นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ 7 1/8 แล้วตรงนี้ต้องมีนะครับตัวนี้ผลิตจากที่ไหนเอ่ย ตัวนี้ผลิตจากบังคลาเทศเนาะ แล้วก็ทำมาเป็นวู 100% นะครับ ตอนแรกผมก็จะพูดแล้วแหละว่าน่าจะเป็นวูเพราะเวลาจับแล้วรู้สึกว่ามันจะสักๆนะครับ นี่ก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าหมวกใบเนี้ยแน่นอน ถ้าใครชอบเก็บหมวกนะ หรืออยากมีหมวก Exclusive สักใบนะครับ ใบนี้เลย คุณไม่ต้องไปหาพินที่ไหนอีกแล้วนะครับ แล้วพินที่เนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ยที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันหาที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากซื้อหมวกใบนี้อย่างเดียว คือที่ช่วงเนี้ยที่ผมไม่ค่อยลงหมวก เพราะว่าหมวกรุ่นตอนนี้นะที่ออกมาเนี่ย ผมมองว่ายังไม่ค่อยเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ แค่เป็นสีสันนิดหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาขาย ผมก็เลยข้ามๆไปนะครับ จนมีหมวกที่พอจะแบบเอามาให้ดูแล้วมันรู้สึกว้าวอ่ะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีแล้วก็เอามาให้ดูกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนิดนึงนะว่าต้องรอหมวกรุ่นนี้ออกรุ่นนั้นออกอะไรเงี้ยที่มันแบบเจ๋งจริงๆที่มันรู้สึกว่ามันดีจริงๆอ่ะเอามาให้ได้ดูกันนะครับ ผมก็อยากเอาหมวกที่แบบดีๆนะครับ เอามาให้คนที่รับชมช่องนะได้ดูกันนะว่าหมวกที่มันออกมาแล้ว Exclusive ที่มันดูแล้วมันว้าวอ่ะ นั่นแหละ มันดีกว่าที่เอาหมวกแบบทั่วไปมาให้กันดูนะครับ ถ้าหมวกทั่วไปเนี่ยคุณไปดูตามเว็บไซต์อะไรก็ได้ แล้วก็ประมาณว่าเปลี่ยนสีอะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยก็มันก็เหมือนกันหมดนะครับ ก็เลยอยากเอาอะไรที่มัน Exclusive นะเอามาให้ดู ส่วนใบเนี้ย ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะที่ ค่อนข้างจะ Exclusive เนาะตัวใบนี้นะ ตัวนี้ผมก็ได้มาจากเว็บไซต์ Exclusive Fit นะครับตัวนี้ก็พยายามตามหาเพราะว่า ในเว็บไซต์เนี่ยมันหลายๆเว็บก็ค่อนข้างจะหมดไปแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกใบหนึ่งนะครับที่เป็นของ Politics นะตัวนี้ยังไม่ชิปปิ้งให้ผมเลยตัวนั้นก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่พิเศษนะครับทาง Politics เขาก็ได้ดีไซน์ออกมาโดยเฉพาะร่วมกับ New Era นี่แหละครับก็จะพยายามเอาหมวกที่มัน มีอะไรแปลกๆใหม่ๆกันบ้างเนาะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีนะครับยังไงก็แฟนหมวกก็ใจเย็นๆกันหน่อยนะก็รอๆกันหน่อยนะครับผมก็พยายามจะหาอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆมาให้กันดู ส่วนใครนะที่อยากให้ช่วยดูหมวกนะครับผมก็ช่วยดูได้ในระดับหนึ่งนะก็ทักเข้ามาได้นะครับใน Sneaker Share นะครับ Sneaker จะมี S นะครับแล้วก็ Share Share นี่แปลว่า แบ่งปันอะไรเงี้ย ก็ทักเข้ามาใน Facebook ได้นะ ก็มีหลายๆท่านนะครับทักเข้ามาก็โอเคนะผมก็ ถือว่าได้ประสบการณ์ไว้ด้วยนะครับ เราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับผมชอบนะ ก็ทักเข้ามาได้ครับไม่ต้องเกรงใจครับทักเข้ามาได้เต็มที่แต่ผมก็อาจจะมีเวลาตอบเป็นบางช่วงบางเวลาเท่านั้นบางทีมันเวลาตรงข้ามกันเนาะก็คือไทยกับอเมริกามันเวลามันตรงข้ามกันนะครับ ผมก็อาจจะตอบล่าช้าหน่อยนะ ส่วนคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ